สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูล เราเริ่มต้นกันที่ ด่วนบอลลิเวอร์พูลหนุนสล็อตสุดตัว วงในจี้แฟนบอลเลิกใจร้อน เจอร์เก้นคล็อปก็เคยมีช่วงเวลาที่แย่ เฮ้ยบอดหัวข่วยเอ้ย ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในตัวอาร์เนอ สล็อตล่าสุดมีรายงานยืนยันว่ากลุ่มทุน FSG และบอร์ดบริหารลิเวอร์พูลยังคงเชื่อมั่นในตัวกุนซือชาวดัตช์รายนี้อย่างเต็มเปี่ยม แม้จะมีแฟนบอลบางส่วนเริ่มตั้งคำถามถึงความเหมาะสมในระยะยาวความอดทนคือกุญแจสำคัญโจนาธาน นอร์ทครอปจาก The Times นะครับรายงานอ้างอิงแหล่งข่าวระดับสูงภายในสโมสรแอนฟิลด์ที่ออกมายืนยันถึงสปิริตภายในทีมโดยให้ความเห็นถึงกระแสกดดันจากภายนอกไว้อย่างเผ็ดร้อนว่า เขาสล็อตเป็นคนที่ยอดเยี่ยมและมีความทุ่มเทในการทำงานอย่างน่าเหลือเชื่อเขามีทีมงานที่ดีมีความซื่อสัตย์และมีการสื่อสารที่ชัดเจนขอให้ใจเย็นกันหน่อย ผมรู้ว่าไม่มีใครอยากจะมานั่งอดทนบ้าบออะไรในตอนนี้หรอกแต่จำไว้ว่ายุคของเจอร์เก้นคล็อปก็เคยมีช่วงเวลาที่เลวร้ายเหมือนกัน สถิติที่ขัดแย้งกับความรู้สึก แม้ลิเวอร์พูลจะพ่ายแพ้เพียง1นัดจาก16เกมหลังสุดแต่การที่ทีมเก็บชัยชนะได้เพียง9นัดทำให้เกิดช่องว่างระหว่างผลการแข่งขันกับความคาดหวังก่อนเกมนัดสำคัญที่จะพบกับแมนซิตี้ในวันอาทิตย์นี้ ทำไมสล็อตยังเข้าไม่ถึงใจสเกลเซอร์ หนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือความแตกต่างในการปรับตัวเข้ากับวิถีชีวิตท้องถิ่น โดยมีการวิเคราะห์ว่าระยะห่างทางใจสล็อตอาศัยอยู่ที่เฮาส์บานใกล้กับเมืองแมนเชสเตอร์ทำให้ความผูกพันกับตัวเมืองลิเวอร์พูลดูเบาบางกว่ายุคเจอร์เก้นคล็อป บุคลิกภาพ การขับรถมาทำงานที่ศูนย์ฝึกซ้อม AXA Training Center แล้วขับกลับบ้านในทันทีทำให้เขาดูห่างเหินจากจิตวิญญาณของชาวสเกลเซอร์ซึ่งให้ความสำคัญกับความหลงไหลและอารมณ์ร่วมที่เข้มข้น เดินหน้าโปรเจกต์ Rebuild ต่อเนื่องอย่างไรก็ตามแผนงานระยะยาวของสโมสรยังคงดำเนินต่อไปอย่างชัดเจน Big Move ล่าสุดปิดดีลเจมี่ชักเก้ประกหลังดาวรุ่งจากแรนส์โดยค่าตัว 60 ล้านปอนด์เตรียมร่วมทัพช่วงซัมเมอร์นี้ Future Plan สโมสรวางแผนดึงจารอยคอนซ่ากลับคืนสู่ทีมในปี 2017 และเตรียมงบก้อนโตสำหรับปีกขวาตัวริมเส้นในตลาดรอบถัดไป บทสรุปจาก Sky Sports แม้เงาของเจอร์เก้นคล็อปจะยังคงทอดทัพแอนฟิลด์จนกลายเป็นงานหินสำหรับผู้สืบทอดแต่สำหรับ FSG อนาคตของอาร์เนอ สล็อตยังคงมั่นคงและโปรเจกต์สร้างทีมใหม่ยังคงได้รับไฟเขียวให้เดินหน้าต่อไป เฮ้ยเหตุบาปพวกกูอีหลีเนาะบอร์ดบริหารหัวเขวจักสิว่าแนวใดพี่น้องกูเหมือนคัก วิกฤตศรัทธาแอนฟิลด์ สล็อตเก้าอี้ไหม้ หลังหงพังคาบ้านโซบอสไลฮีโร่กลายเป็นจำเลย ซัดแดงสังเวยความปราชัย แอนฟิลด์ลุกเป็นไฟนะครับลิเวอร์พูลดิ่งลงเหวไม่หยุดหลังเปิดรังพ่ายแมนซิตี้แบบช็อกกองเชียร์จากความฝันที่เกือบจะคว้าชัยสู่หายนะนาทีบาปที่ทำให้ชื่อของอาร์เนอร์สล็อต สั่นคลอนถึงขีดสุด หลังพาทีมกำชัยได้เพียง6จาก20นัดหลังสุด จากจุดสูงสุดสู่หายนะแท็กติกฆ่าตัวตายของสล็อต เกมที่ดูเหมือนจะเป็นการกู้หน้ากลับกลายเป็นตาบาปครั้งใหญ่ ครึ่งแรกที่เงียบงันลิเวอร์พูลเล่นเหมือนไร้จิตวิญญาณยิงเข้ากรอบ0ครั้งและสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่งเพียง8ครั้งตลอด45นาทีแรก แสงสว่างที่ปลายทางอุโมงค์โดมินิก โซบอสไลปลุกแอนฟิลด์ให้แทบแตกโดยฟรีคิกสุดคลาสสิกพาทีมทะยานขึ้นนำ 1-0 โศกนาฏกรรม แทนที่จะเดินหน้าเผด็จศึกสล็อตกลับเลือกสั่งทีมถอยไปอุดเปิดทางให้ซิตี้พับสนามบุกจนโดนแซง2ประตูรวดก่อนที่โซบอสไลจะมาฟิลขาดโดนใบแดงไล่ออกปิดฉากค่ำคืนที่เลวร้ายที่สุดในฤดูกาล GET OUT เสียงขับไล่กึกก้องจากเดอะค็อป หลังสิ้นเสียงนกหวีดนะครับกระแสขับไล่สล็อตประทุขึ้นในโลกออนไลน์โลกโซเชียลทันทีแฟนบอลมองว่านี่คือความล้มเหลวทางแท็กติกที่ยากจะให้อภัย ผมเตรียมฉลองชัยชนะจากฟรีคิกที่สวยที่สุดที่เคยเห็น แต่ทีมกลับพังทลายเพราะความขี้ขลาดชนะ6จาก20นัด สล็อตไม่มีที่ว่างให้แก้ตัวอีกแล้วฟิลมิเชลแฟนบอลลิเวอร์พูลระบายอารมณ์ เรามีเวลาพักมากกว่าแต่กลับหมดแรงในช่วงท้าย การดูทีมรักล่มสลายทุกสัปดาห์มันคือการทรมานใจเหลือเกิน แบชเชอร์แฟนบอลเดอะค็อปอีกท่านร่วมวงระบายอารมณ์ ตัวเลขที่ไม่เคยโกหกสถิติสุดอัปยศ ความพ่ายแพ้ครั้งนี้สะท้อนถึงโครงสร้างทีมที่กำลังพังทลาย วิกฤตผลงานชนะเพียง 30% 6 จาก 20 นัดหลังสุดในลีก บ้านที่ไม่ใช่ปรมประการ ประชัยคาทินแอนฟิลด์เป็นนัดที่ 5 ของฤดูกาล ความฟิตที่น่ากังขา ทั้งที่มีเวลาพัก 7 วันเต็มๆแต่กลับโดนซิตี้ที่เพิ่งกรำศึกหนักกลางสัปดาห์บทขยี้จนหมดสภาพในช่วงท้ายเกม จุดจบที่ใกล้เข้ามาอาร์เนอร์สล็อตกำลังยืนอยู่บนปากเหวการเสียคีย์แมนอย่างโซบอสไลในยามที่ทีมเสียศูนย์ คือฝันร้ายที่ซ้ำเติมสถานการณ์ให้แย่ลงหากเกมนัดถัดไป ที่จะไปเยือนซันเดอร์แลนด์ไม่มีปาฏิหาริย์บางทีไฟในห้องแต่งตัวที่แอนฟิลด์อาจถึงเวลาต้องปิดลงสำหรับกุนซือรายนี้นะฮะ เฮ้ย มึงสิทรมานพวกกูไปถึงใดพวกบอร์ดบริหารหัวควาย ด่วนฮาแลนด์เป๊ปผนึกกำลังค้านใบแดงโซบอสไลที่ผู้ตัดสินหัดใช้สามัญสำนึกเหนือกฎเหล็ก แอนฟิลด์เดือดทะลุจุดเดือดจริงๆนะครับแม้เรือใบสีฟ้าจะบุกมาคว้าชัยเหนือลิเวอร์พูล 2-1 แต่ประเด็นหลังเกมกลับร้อนแรงกว่าผลการแข่งขันเมื่ออลิงเบลฮาแลนด์และเป๊ปกัวเดียล่าสองคีย์แมนผู้ชนะออกโรงจวกการตัดสินของเครสพอลสันที่แจกใบแดงให้กับโดมินิกโซบอสไลในจังหวะปัญหาช่วงท้ายเกมโดยชี้ชัดว่าเป็นคำตัดสินที่ไร้สามัญสำนึก จังหวะช็อกโลกเมื่อประตูถูกริบและใบแดงถูกชู ความวุ่นวายเกิดขึ้นในช่วงนาทีสุดท้ายเมื่อรายานชากี้สังหารไกลจากครึ่งสนามส่งบอลพุ่งสู่ก้นตะข่ายที่ว่างเปล่า ทว่าในเสี้ยววินาทีนั้นโซบอสไลและฮาแลนด์ประทะกันโนเนียจนล้มลง The Shock Twist หลังเช็ค VAR อย่างละเอียดผู้ตัดสินกลับปฏิเสธประตูของซิตี้และเปลี่ยนไปเป็นใบแดงให้กับโซบอสไลในข้อหาขัดขวางการทำประตูที่ชัดเจนสร้างความมึนงงไปทั้งสนาม ฮาแลนด์เปิดใจผมรู้สึกแย่แทนเขาฟุตบอลมันควรจะง่ายกว่านี้ ดาวยิงชาวนอร์เวเจียนผู้ซึ่งควรที่จะดีใจกับชัยชนะกลับออกมาให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตด้วยท่าทีเห็นใจคู่แข่ง โอเคกฎก็คือกฎแต่พระเจ้าผมรู้สึกแย่แทนเขาจริงๆฮาแลนด์กล่าวปนหัวเราะแบบเซ็งๆแค่ให้ประตูเราไปแล้วให้เขาเล่นต่อมันง่ายแค่นั้นเองชายกี้แค่จะจ่ายให้ผมยิงด้วยซ้ำแต่ผู้ตัดสินดูเหมือนจะไม่อยากให้เราได้ประตูเพิ่มมั้ง ปรัชญาของเป๊ป Common Sense อยู่ไหนกุนซือสมองเพชรของแมนซิตี้ มองข้ามชัยชนะและพุ่งเป้าไปที่คุณภาพของการตัดสินที่ทำลายเสน่ห์ของเกม เราชนะแล้วไงแต่สบอสไลต้องถูกแบนมัน make sense กันตรงไหนเป๊ปตั้งคำถามผมเห็นฟาวแบบนี้ทั้งเกมแต่ปล่อยให้เล่นต่อไปได้ ให้เรานำ 3-1 และปล่อยให้เขาอยู่ในสนามต่อเถอะทุกคนจะได้แฮปปี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมันเคยเป็นแบบนั้นไม่ใช่หรือ เจาะลึกคำตัดสินและบทลงโทษ ประเด็นทำไมประตูถึงถูกริบคำอธิบายจากผู้ตัดสินเคสพอสันชี้ว่าการฟาวของโซบอสไลเกิดขึ้นก่อนทำให้ความได้เปรียบสิ้นสุดลงทันทีแม้บอลจะเข้าประตูไปแล้วก็ตามบทลงโทษโซบอสไลโดนใบแดงโดยตรงนะครับโดยจะต้องพักแข้งอัตโนมัติโทษแบน1นัดทันทีนัดที่พลาดลงสนามเกมเยือนซันเดอร์แลนด์ที่สเตเดียมออฟไลท์วันพุธนี้ ชัยชนะของซิตี้มาพร้อมกับคำถามก้องไปทั่วพรีเมียร์ลีกว่ากฎระเบียบกับวิญญาณของฟุตบอลสิ่งไหนสำคัญกว่ากัน หงแดงระส่ำสล็อตรับสภาพแนวรับพังยับเปิดแผนฉุกเฉินถอยเอนโดโจนขัดตะทับบูแมวดำลิเวอร์พูลครับเจอมรสุมลูกใหญ่ซัดเข้าเต็มรักก่อนทริปเยือนสเตเดียมออฟไลท์วันพุธนี้ เมื่ออาร์เนอร์สล็อตกุนซือหัวใสออกมายอมรับแบบตรงไปตรงมานะครับว่ากำแพงฝั่งขวาของทีมกำลังอยู่ในสภาวะอัมพาตหลังสูญเสียทรัพยากรหลักไปเกือบเกลี้ยงแผง เปิดเรียกรายชื่อแบ็คขวาที่หายไป สถานการณ์ที่แอนฟิลด์เข้าขั้นวิกฤตนะครับเมื่อตัวเลือกเบอร์ต้นๆพร้อมใจกันเอาในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดโดมินิกโซบอสไลชดใช้กรรมจากใบแดงแบนทันทีหลังถอยไปช่วยแบ็คขวาจำเป็น เจมี่ฟินปงและคอนเนอร์บาร์ลี่ยังอยู่ในห้องพยาบาลไม่มีกำหนดคืนสนาม โจโกเมสความหวังสุดท้ายที่ริบหรี่สล็อต confirm เองนะครับว่าอาการยังไม่กระเตื้องขึ้น และสอแวววืดเกมสำคัญนัดนี้ พูดกันตามตรงผมไม่คิดว่าโจจะกลับมาทันวันพุธนี้สล็อตกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เขาหายไป3สัปดาห์ต่อให้เขากลับมาวิ่งได้คำถามคือผมจะกล้าเสี่ยงส่งเขาลงตัวจริงเลยไหมนั่นคือโจทย์ที่ผมต้องตัดสินใจ เกมวัดดวงแก้ผ้าเอาหน้ารอดหรือฝืนใช้งานดาวรุ่งเมื่อหลังพิงฝานะครับสล็อตอาจจะต้องใช้แผนเดิมพันที่แฟนบอลอาจจะต้องกลั้นหายใจ Operation Midfield Back ถอยวาตารุเอนโดหรือเคอร์ติสโจนลงไปยืนเป็นแบ็คขวาจำเป็น แม้เอนโดจะมีประสบการณ์จากเกมกับคาราบักแต่การไปเยือนซันเดอร์แลนด์คือหนังคนละม้วน 2. The Ramsey Case แบ็คธรรมชาติคนเดียวที่เหลืออยู่อย่างเควินแรมซี่ในวัย 22 ปีกับดูเหมือนจะเป็นส่วนเกินในสายตากุนซือหลังสล็อต ทิ้งท้ายเจ็บจี๊ดว่าเขายังอยู่แต่ผมมีตัวเลือกอื่นที่ผมเชื่อใจมากกว่าความประมาทที่เริ่มส่งผลนี่คือบทสรุปความลึกของขุมกำลังที่ลิเวอร์พูลจะต้องจ่ายเป็นบทเรียนราคาแพงการขาดแคลนตัวเลือกที่ไว้ใจได้ในตำแหน่งแบ็คขวาอาจกลายเป็นจุดอ่อนที่ซันเดอร์แลนด์จ้องโจมตีและอาจส่งผลถึงการลุ้นแชมป์ในระยะยาว สล็อตฟิลขาดสามารถเป่า2มาตรฐานปมเกฮีรอดแดงทำหงพายเรือพรีเมียร์ลีกโต้ทันควันมีตัวซ้อน แอนฟิลด์ลุกเป็นไฟนะครับอาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชลิเวอร์พูลระเบิดอารมณ์หลังจบบิ๊กแมตช์ที่พ่ายแมนซิตี้ 2-1 จามัดการตัดสินของเชิดดำว่าไร้มาตรฐานหลังจังหวะปัญหาของมาร์เกฮีกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทีมต้องปราชัย จังหวะปัญหาเกฮีรอดใบแดงได้อย่างไรนาทีวิกฤตในช่วงครึ่งหลังมาเกฮีประกำลังซิตี้เจตนาเหนี่ยวรั้งโมเมนต์ซาร่าในจังหวะที่กำลังหลุดเดี่ยวเข้าไปทำประตูแต่ผู้ตัดสินกลับชูเพียงแค่ใบเหลืองท่ามกลางเสียงประท้วงกึกก้องจากฝั่งหงแดง ถ้าซาร่าหลุดไปจังหวะนั้นมันคือประตู 100% ทุกคนรู้ดีสล็อตระเบิดความอัดอั้นผ่านสกายสปอร์ตมันคือการขัดขวางโอกาสทำประตูที่ชัดเจนที่สุด แต่บางทีพวก PGMOL สัก 20 คนอาจจะพยายามหาเหตุผลมาบอกว่ามันไม่ใช่ใบแดงก็ได้ พรีเมียร์ลีกสวนกลับทันควันกฎระบุชัดไม่ใช่ใบแดง ไม่ปล่อยให้ดราม่านานนะครับเมื่อพรีเมียร์ลีกแมตช์เซ็นทรัลออกแถลงการตอบโต้มุมมองของสล็อตทันทีโดยยืนยันคำตัดสินของจอห์นบรูค VAR ด้วยเหตุผลทางเทคนิค คำตัดสินเดิมใบเหลืองในสนามคือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เหตุผลสำคัญแม้จะมีการฟาวล์จริงแต่ไม่ถือเป็นการขัดขวางโอกาสทำประตูที่ชัดเจนเนื่องจากมีกองหลังอีกรายอยู่ในตำแหน่งที่สามารถซ้อนได้ทันเวลา มาตรฐานอยู่ที่ไหนสล็อตท้าทายความยุติธรรมกุนซือชาวดัตช์ยังเปรียบเทียบจังหวะนี้กับใบแดงของโดมินิกโซบอสไลในช่วงท้ายเกมที่ดึงเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์จนกลายเป็นประเด็นร้อนเรื่องความเหลื่อมล้ำในการตัดสิน ผมโอเคกับใบแดงของโซบอสไลเพราะมันตามกฎสล็อตกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งเครียดแต่ถ้าจะเคร่งครัดกันขนาดนั้นจังหวะเกฮีต้องพ้นสภาพในสนามไปแล้วเช่นกัน ผมไม่ได้ขออะไรมากไปกว่าความยุติธรรมและมาตรฐานที่เป็นหนึ่งเดียว สรุปความขัดแย้งนะครับชำแหละจังหวะตัดสินเกม เกฮีเหนียวซาร่าได้รับใบเหลืองโดยมุมมองของผู้ตัดสินบอกว่ามีตัวซ้อน ส่วนมุมมองของอาร์เนอ สล็อตต้องแดงเท่านั้นเพราะซาร่าหลุดก็เท่ากับเป็นประตู โซบอสไลดึงฮาแลนด์คำตัดสินคือใบแดงมุมมองของผู้ตัดสินใบแดงเท่านั้นส่วนมุมมองของอาร์เนอ สล็อตยอมรับได้แต่ถามหาความเท่าเทียม ภาพรวมการตัดสินเอื้อประโยชน์ต่อเจ้าบ้านหรือไม่ เสียประโยชน์ซ้ำซากตั้งแต่ที่เอติฮัดสเตเดียมจนถึงปัจจุบัน ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องของสกอร์นะครับแต่มันคือการประกาศสงครามทางวาทกรรมระหว่างลิเวอร์พูลและองค์กรผู้ตัดสินที่ดูเหมือนจะยังไม่จบลงง่ายๆนะฮะ เฮ้ยมีแต่ปัญหากับผู้ตัดสินนี่แหละโอ้ยเมื่อย นาทีที่ 86 กับตลกร้ายที่แอนฟิลด์หรือความมัธยัสถ์ของ FSG กำลังฆ่าลิเวอร์พูล ความพ่ายแพ้ 2-1 ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่แอนฟิลด์นะครับอาจไม่ใช่เรื่องของฟุตบอลแต่มันคือใบแจ้งหนี้ราคาแพงที่ลิเวอร์พูลต้องจ่ายคืนให้กับความลังเลในตลาดการซื้อขายนักเตะ เมื่อชัยชนะที่ควรอยู่ในมือกับหลุดลอยไปเพราะนโยบายที่เน้นแต่ตัวเลขในสมุดบัญชี จากสวรรค์สู่ขุมนรกบทเรียนราคาแพงที่เอติฮัด ลิเวอร์พูลเริ่มต้นอย่างผู้ชนะโดมินิกโซบอสไลระเบิดพลังซัดฟรีคิกสุดสวยพาทีมทะยานขึ้นนำ 1-0 ท่ามกลางฟอร์มอันเร่าร้อนของมิลอสเคอร์เกตและโอกาสทองของเวียตกับเอเกติเก้ที่ควรจะปิดเกมได้ตั้งแต่นาทีแรกๆแต่แล้วโศกนาฏกรรมก็บังเกิดเมื่อบาร์นาโดซิวา ตามตีเสมอในนาทีที่ 84 ก่อนที่ทุกอย่างจะพังทลายลงในพริบตาจากความผิดพลาดของอาลีซงเบเกอร์ ที่เสียทั้งจุดโทษและการเสียท่าให้กับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์พ่วงด้วยใบแดงของโซโบสไลที่กลายเป็นฝันร้ายที่แท้จริง สำหรับนาทีที่ 86 มาร์เกฮีกับความล้มเหลวของบอร์ดบริหาร ในขณะที่หลายคนชี้เป้าไปที่ความเลินเล่อของนักเตะแต่ภาพช้าในนาทีที่ 86 คือหลักฐานมัดตัว บอร์ดบริหาร FSG อย่างดิ้นไม่หลุด จังหวะที่ลิเวอร์พูลโต้กลับเร็วในสกอร์ 1-1 โมฮัมเหม็ดซาลาห์กำลังจะหลุดไปปิดบัญชีเพื่อคว้า 3 แต้มสำคัญทว่ากลับถูกขวางไว้โดยประกลังกำแพงเหล็กนามว่ามาร์เกฮี ชายที่เกือบจะได้สวมใส่ชุดยูนิฟอร์มของลิเวอร์พูลเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาอยู่แล้ว ลิเวอร์พูลเคยล็อกเป้าเกฮีเป็นตัวเลือกอันดับที่ 1 แต่ FSG กลับสั่งเบรกเดี๋ยวนี้เพียงเพราะมองว่าไม่ใช่ โอกาสที่ชาญฉลาดในเชิงธุรกิจ ตลกร้ายที่แอนฟิลด์เมื่อเป้าหมายหลักกลายเป็นเพชฌฆาต นี่คือตลกร้ายที่เจ็บแสบที่สุดเมื่อมาร์เกฮีผู้ที่เคยมีใจให้กับหงส์แดง กลับกลายเป็นฮีโร่ของฝั่งเรือใบสีฟ้าเขาไม่ได้แค่หยุดซาร่าแต่ยังขวดขวางทางปืนของเวียด จนทีมรอดตายมาได้หลายครั้ง หาก FSG กล้าที่จะลงทุนในจังหวะที่ต้องแลกลิเวอร์พูลอาจเดินออกจากสนามพร้อมตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในกำมือ แต่การยึดติดกับความคุ้มค่าจนเกินไปทำให้พวกเขาต้องจ่ายเป็นบทเรียนนี้ด้วยความปราชัยที่ยากจะทำใจและอาจหมายถึงการสูญเสียอนาคตที่ประเมินค่าไม่ได้ เมื่อได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วครับกูยอม ด่วนปิจารตำนานชุดแชมป์4ขุนพลระดับไอคอนจอดทิ้งทวนแอนฟิลด์สิ้นสุดยุคทองพรีเมียร์ลีก จากไร้เทียมทานสู่การจากลา หน้าประวัติศาสตร์ที่เจอร์เก้นคล็อปเคยจารึกเอาไว้เมื่อปี 2020 กำลังจะถึงบทสุดท้ายนะครับ มีรายงานระบุนะครับว่า4สตาร์ดังระดับคีย์แมนผู้เป็นหัวใจสำคัญในการถลิงบัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีก เตรียมตบเท้าอำลาถิ่นแอนฟิลด์ซัมเมอร์นี้นี่ไม่ใช่แค่การย้ายทีม แต่มันคือการล้างบางขุมกำลังครั้งใหญ่ที่สุดในรอบทศวรรษ เปิดลิสต์4สตาร์ใครคือรายต่อไปที่ต้องโบกมือลา 1. โมฮัมเหม็ดซาลาห์ข้อเสนอปีศาจที่ยากจะปฏิเสธ ราชาแห่งอียิปต์กำลังเจอมรสุมฟอร์มตกแต่ชื่อของเขายังคงหอมหวานที่สุดในโลกเดอะมิเรอร์ตีข่าวสะพัดซาอุดิอาระเบียโปรลีกเตรียมครั่งทุ่มค่าเหนื่อยสถิติโลก 1.2 ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์เพื่อดึงเขาไปเป็นไอคอนของลีก ตัวเลขมหาศาลระดับนี้อาจทำให้บอร์ดบริหารลิเวอร์พูลต้องยอมปล่อยตัวทำเงินอันดับหนึ่งของทีมออกไป 2. แอนดี้โรเบอร์สัน สิ้นสุดเส้นทางร็อบโบ จอมบุกริมเส้นทางฝั่งซ้ายผู้เป็นขวัญใจเดอะค็อปอาจเหลือเวลาในยูนิฟอร์มหงแดงอีกเพียงไม่กี่นัดหลังสัญญาฉบับปัจจุบันพุ่งชนทางตันซัมเมอร์นี้ หลังจากดีลกับสเปอร์ล่มลงเมื่อเดือนมกราคมเพราะสโมสรหาตัวแทนไม่ทัน ดูเหมือนว่าคราวนี้ลิเวอร์พูลพร้อมแล้วที่จะปิดตำนานแบ็กซ้ายจอมดีเดือด 3. โจโกเมสพี่ใหญ่ที่ทีมอาจไม่ต้องรักษาไว้ นักเตะที่รับใช้สโมสรมาอย่างยาวนานที่สุดในชุดปัจจุบันกำลังจะถูกสังคายนา ในแผนยกเครื่องแนวรับใหม่แม้จะเป็นแข้งสารพัดประโยชน์แต่ในยุคของอาร์เนอ สล็อตที่ต้องการใส่เลือดใหม่ที่สดกว่า โกเมสอาจต้องถึงเวลาหาความท้าทายใหม่เพื่อโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง 4. อาลิซงเบเกอร์เครื่องหมายคำถามใต้คานทอง นี่คือประเด็นที่แฟนบอลห่วงที่สุดแม้สโมสรจะมีออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มเติมอีก1ปีแต่การที่ยังไม่มีการประกาศใช้อย่างเป็นทางการท่ามกลางกระแสข่าวลือยิ่งทำให้สถานการณ์ของจอมหนึบเบอร์หนึ่งของโลกตกอยู่ในความไม่แน่นอนระดับสูงสุด บทสรุปนะครับเหลือเพียงเวอร์จิล ฟานไดค์เพียงหนึ่งเดียวที่ยังยืนหยัด หากบิ๊กดีลเหล่านี้เกิดขึ้นจริงในช่วงซัมเมอร์จะเหลือเพียงเวอร์จิล ฟานไดค์เท่านั้นที่เป็นผู้รอดชีวิต คนสุดท้ายจาก 11 ตัวจริงชุดแชมป์ประวัติศาสตร์ปี 2020 นี่คือสัญญาณเตือนภัยถึงการ Major Overhaul หรือการยกเครื่องครั้งใหญ่ที่แลกมาด้วยความเจ็บปวดของแฟนบอลเพราะการสร้างยุคสมัยใหม่ภายใต้เงาของความสำเร็จเดิมคือภารกิจที่ท้าทายที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรนะฮะ รอยร้าวแอนฟิลด์หรือไม่ เวอร์จิล ฟานไดค์สวนหมัดสล็อตย้ำเลิกคร่ำครวญเรื่องเตาแล้วหันมาส่องกระจกดูตัวเอง แอนฟิลด์ลุกเป็นไฟนะครับควันหลังบิ๊กแมตช์ ควันหลงบิ๊กแมตช์ที่ลิเวอร์พูลพ่ายแมนซิตี้คาบ้าน 1-2 ยังไม่จบแต่คราวนี้เป็นประเด็นไม่อยู่ที่สกอร์เมื่อกัปตันทีมอย่างเวอร์จิล ฟานไดค์ออกมาเบรกคำสัมภาษณ์ของอาร์เนอ สล็อตแบบหัวทิ่ม สล็อตเดือดผู้ตัดสินขโมยชัยชนะ หลัง <coughs> สิ้นเสียงนกหวีดนะครับอาร์เนอ สล็อตระเบิดอารมณ์ผ่านสกายสปอร์ตทันทีโดยพุ่งเป้าไปที่จังหวะปัญหาเมื่อมาร์เกฮีดึงเสื้อโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในจังหวะหลุดเดี่ยวแต่ผู้ตัดสินกลับใจดีแจกเพียงแค่ใบเหลือง เรากำลังโดนปล้นสล็อตกล่าวด้วยแววตาเกรี้ยวกราดทุกคนที่นี่รู้ดีว่าทโม หลุดไปแบบนั้นมันคือประตู 100% การตัดสินวันนี้มันคือการปฏิเสธความจริงที่เกิดขึ้นในสนาม กัปตันสั่งตื่นจากฝันเลิกโทษดวงแล้วยอมรับความห่วย ในขณะที่กุนซือพยายามปกป้องลูกทีมด้วยการโจมตีเชิดดำแต่เวอร์จิล ฟานไดค์กลับเลือกใช้บทสัมภาษณ์แบบขวานผ่าซากเพื่อกระตุ้นสปิริตทีมที่กำลังเป๋ No excuse กัปตันย้ำชัดว่ากรรมการคือสิ่งที่เราคุมไม่ได้ แต่การเอาแต่โทษคนอื่นไม่ช่วยให้ทีมมีแต้ม Self Reflection เขายอมรับแบบแมนๆว่าลิเวอร์พูลคุมเกมไม่อยู่ โดยเฉพาะครึ่งแรกที่ปล่อยให้ซิตี้เล่นตามใจชอบ The Turning Point ฟานไดจ์ชี้ว่าจุดโทษที่เสียไปต่างหากคือจุดเปลี่ยนที่แท้จริง ไม่ใช่จังหวะดราม่าของซาลาห์สถานการณ์หงส์แดงหลังพิงฝาบนเส้นทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกความพ่ายแพ้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เสียหน้า แต่คือการเสียเปรียบในการลุ้นท็อปโฟร์อย่างรุนแรง แกปตามหลังแมนยูอันดับที่ 4 ถึง 5 แต้มแล้ว Pressure โดนเชลซีทิ้งห่างไปแล้ว 4 แต้ม The Next Mission วันพุธนี้หงส์แดงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะบุกไปสยบซันเดอร์แลนด์ ทีมจอมแสบที่ยังไม่เคยเพลี่ยงพล้ำในบ้านฤดูกาลนี้ บททดสอบนี้จะเป็นคำตอบว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาพังงาน หรือจะจมดิ่งลงไปมากกว่าเดิมนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 9 กุมภาพันธ์นะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ